สวัสดีนะคะทุกคนนะคะก่อนนอนนะคะน้องส้มเสริมสวยสุราษฎร์ธานีนะคะเติมคอลลาเจนให้ร่างกายก่อนนะคะคอลลาเจนนะคะมีหน้าที่นะคะบำรุงเล็บนะคะบำรุงผมนะคะบำรุงกระดูกนะคะแล้วก็บำรุงผิวพรรณด้วยนะคะมาเติมคอลลาเจนนะคะบูมคอลลาเจนจ้าก่อนนอนนะคะวิธีชงนะคะใส่น้ำนะคะครึ่งแก้วนะคะแต่ว่านะคะตอนนี้นะคะเรานะคะใช้น้ำนะคะอ่าหนึ่งแก้วนะคะเพราะว่าจะกินนะคะสองซองจ้า เอานะคะใส่ไปเลยจ้านี่นะคะฉีกใส่แบบนี้นะคะเดี๋ยวนะคะเวลาคนแล้วน้ำนะคะจะเป็นสีชมพูนะคะน้ำจะเป็นสีชมพูอ่อนๆนะคะน้ำนะคะจะเป็นสีชมพูอ่อนๆให้เลยจ้า นี่นะคะเติมเต็มนะคะคอลลาเจนนะคะอ่าให้ร่างกายก่อนนะคะก่อนนอนนะคะเติมเต็มคอลลาเจนให้ร่างกายก่อนนะคะบูมคอลลาเจนนะคะอ่าเติมเต็มนะคะบูมคอลลาเจนนะคะให้ร่างกายก่อนนะคะอ่าก่อนนอนจ้ะนี่นะคะคนให้เข้ากันแบบนี้นะคะอ่า นี่นะคะบูมคอลลาเจนนะคะบำรุงนะคะบำรุงนะคะกระดูกนะคะบำรุงผิวนะคะบำรุงเล็บนะคะบำรุงผมนะคะนี่ค่ะอายุเยอะแล้วนะคะห้าสิบเลขห้ามาแล้วนะคะจะต้องนะคะเติมเต็มคอลลาเจนให้ร่างกายนะคะ อ่าไปบำรุงนะคะบำรุงผมนะคะบำรุงเล็บนะคะบำรุงกระดูกนะคะแล้วก็บำรุงนะคะผิวพรรณนะคะให้สดชื่นนะคะนี่เลยจ้า พอเลขห้ามาแล้วนะคะอ่าก็จะนะคะ ปวดขานะคะอ่าปวดเข่านะคะก็นะคะจะกินนะคะคอลลาเจนนะคะไปเติมเต็มนะคะ ให้ร่างกายนะคะไปบำรุงนะคะกระดูกนะคะคนแบบนี้นะคะเป็นแก้วนะคะเป็นแบบนี้นะคะน้ำนะคะสีชมพูอ่อนๆแบบนี้นะคะคนเสร็จแล้วนะคะกินได้เลยนะคะใครสนใจนะคะบูมคอลลาเจนนะคะ หนึ่งกล่องนะคะมีสิบสี่ซองนะคะราคาแค่ห้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะคะพร้อมส่งนะคะน้องส้มเสริมสวยสุราษฎร์ธานีนะคะแล้วก็พร้อมนะคะที่นะคะจะรับนะคะสมาชิกหรือว่าตัวแทนนะคะมาขายหรือว่ากินก็ได้นะคะสนใจนะคะทักได้เลยนะคะมีเงินแค่ สองพัน กว่าบาทนะคะได้ของไปกินด้วยนะคะได้เป็นสมาชิกนะคะแล้วก็ขายของต่อได้ด้วยนะคะหารายได้เสริมนะคะใครสนใจนะคะทักน้องส้มเสริมสวยได้นะคะแล้วก็ถ้าเรื่องการตลาดนะคะถ้าใครนะคะไม่เป็นการตลาดนะคะให้เรียนการตลาดนะคะเข้าคอร์สเรียนฟรีเลยค่ะใครสนใจนะคะทักมาเลยนะคะ อ่า รสชาตินะคะ อร่อยนะคะแล้วก็กินง่ายนะคะรสชาตินะคะจะเปรี้ยวๆนะคะ เปรี้ยวนิดๆนะคะแล้วก็หวานนิดๆนะคะกินแล้วอร่อยนะคะน้องส้มเสริมสวยนะคะปกตินะคะ ไม่เคยกินอาหารเสริมนะคะ เพิ่งมากินนะคะอาหารเสริมนะคะอ่าครั้งแรกนะคะอีกอย่างหนึ่งนะคะเมื่อก่อนนะคะ